ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรมาก จะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของ Soybad ซะส่วนใหญ่นะครับ ว่าเป็นมายังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย อ่ะ ก็นะครับ อืมทำไมถึงมาทำ YouTube นะครับ เนื่องจากว่าตอนแรกนะครับ แน่นอนว่าทุกคนเคยดู YouTube กันนะครับ ตอนนี้ก็คงยังดูคลิปผมอยู่ ซึ่ง YouTube เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันมีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายคลิปของประเภทคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เล่นเกม ทำอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องเลือกเลือกดูในสิ่งที่เราชอบใช่ไหม แบบผมชอบเล่นเกม ผมก็จะดูเขาเล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วมีวันหนึ่งผมได้ดูเขาเล่นเกม คือมันก็นานแล้วแหละ ตอนเด็กนู่นแหละ แล้วผมเกิดชื่นชอบยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ทุกคนน่าจะรู้จักแหละ พี่เอกนะครับ พี่เอก พวกพี่เอก พวกอะไรสกิททีวีอะไรเงี้ยนะครับ ซีบิง สามคนนี้แหละ ผมดูมาตอนเด็กก็คือแบบชอบ แล้วก็รู้สึกว่าสักวันผมต้องเป็นแบบพวกเขาให้ได้ สักวันจะต้องดังแบบพวกเขา จะต้องเก่งแบบพวกเขานะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ากว่าจะมาเป็น Soybad ในวันนี้เนี่ยนะครับ มันผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะครับ ผ่านมาทั้งเรื่องแบบท้อบ้าง เสียใจบ้าง แย่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่องเก่าผมเนี่ยนะครับ ทำคลิปแกล้งแฟนซะส่วนใหญ่ ซึ่งมันก็ ทำให้แฟนเสียใจนะครับ แล้วเราก็อาจจะเสียใจตามไปบ้างอะไรเงี้ย ถ้าดูจะเห็นว่าเปลี่ยนแฟนมา สองสาม คนเลยนะ จากช่องนั้นน่ะ นี่แหละก็เลยแบบ <laughs> มันไม่ไหวนะครับ มันก็เหนื่อยๆท้อๆด้วยกว่าจะมาเป็น Soybad วันนี้ พยายามหาคลิปทำเยอะมากๆ พยายามศึกษาดูว่า เออ คน คนสมัยนี้เขาชอบคลิปแนวไหน เขาชอบเกมไหน อาจจะบางทีคนที่ชอบเกม Freefire อาจจะไม่เยอะนะ แบบอาจจะมีเกมอื่นเยอะมากกว่าเงี้ย ก็ต้องแบบ หาเกมมาเล่นให้ดู ทำหลายๆอย่างให้ดู เดาใจว่าผู้ชมอาจจะชอบแบบไหนอะไรประมาณนี้ มันก็ยากเนาะ อืม ก็กว่าจะมาเป็นในวันนี้ได้ก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เหนื่อยไหมกับการทำ YouTube อันนี้ก็จะขอฝากให้กับพวกที่กำลังจะปั้น YouTube หรือว่า คนที่กำลังจะพยายามทำ YouTube นะครับ ทำช่องของตัวเอง ก็ผมจะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากๆเลยแหละ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยครับ ก็คือ อืม ใช่ครับ ความพยายามของเรา ความตั้งใจของเรา ความฝันของเรา ผมทำคลิปถามว่าผมเหนื่อยไหม ผมเหนื่อย แล้วทำไมผมถึงยังทำ เพราะว่าผมรักในการทำคลิปแบบนี้ เพราะว่าผมชอบเล่นเกม ดีกว่ามาเล่นธรรมดาก็เอามาเล่นลงคลิปให้คนอื่นดูด้วย อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าเหนื่อยมากแค่ไหนก็ สุดๆเลยนะช่วงแรก เพราะว่ามันก็จะปนกับความท้อที่ไม่มีคนดู ไม่มีอะไรประมาณนี้บ้างเลย เออ ไม่มีคนดู ไม่มีคนกดไลค์ คนติดตามอะไรเงี้ย มันก็จะท้อ มันก็จะเหนื่อย แต่ว่าถ้ามันเป็นความที่เราแบบรักในการทำคลิป เราก็ไม่ต้องกังวลอะไร เราก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วสักวันมันก็ อืม ประสบผลสำเร็จ ถามว่าเคยท้อไหม ท้อครับ ท้อมากๆด้วย ก็คือตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำช่อง YouTube มา ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ทำมานานแล้วด้วย แต่ว่าช่วงนั้นมันไม่ปังไม่ดังไง ก็เลยล้มเลิกไปแล้วก็มาทำอีก แต่ก็ล้มเลิกไปอีก หลายรอบมากเลย เพิ่งมาเริ่มทำจริงจังช่วงปีก่อนน่ะ แล้วก็ทำสำเร็จไปหนึ่งช่อง แต่ว่ามีเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรนี่แหละ ผมก็เลยต้องมาย้ายมาช่องนี้ ซึ่งช่องนั้นน่ะผมปั้นไว้ใช้เวลานานนะ ถามว่าท้อไหม แน่นอนมันต้องท้ออยู่แล้วแหละอย่างนั้นน่ะ แล้วผมก็มาเริ่มต้นใหม่ที่ช่องนี้ แล้วผมจะท้อมากกว่าเดิม ก็เพราะว่าแบบมันไม่ค่อยมีคนติดตามเงี้ย คนติดตามก็ตามมาไม่หมดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยมีคนติดตาม อย่างน้อยผมก็เห็นว่ามันมีอยู่สัก สองสาม คนที่คอยติดตามเราอยู่ตลอด คอยกดไลค์ชื่นชมผลงานเราอยู่ตลอด ถึงจะมีแค่นี้ผมก็จะอยู่คนแค่นี้ นี่แหละครับ ยูทูบเบอร์ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อะไรเลย ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ บางคนก็มาจากช่องเก่า บางคนก็เพิ่งมาติดตาม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ทำช่องขึ้นมานะครับ ให้โอกาสผมได้มาทำคลิปอีกครั้งนะครับ ตอนแรกหลังจากที่ผมล้มเลิกไป ทุกคนก็รู้สึกเหมือนว่าจะมีคนที่ชื่นชอบคลิปผมบ้าง ผมก็เลยใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ทำให้ผมขึ้นมาทำคลิปอีกครั้ง ซึ่งที่ผมมีวันนี้ได้ก็ใช่ครับ เป็นเพราะทุกคนนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับ